พวกคุณรู้จักพี่จ้านเป่ยเหรอ พี่จ้านเป่ย มีอะไรหรือเปล่าคะ พวกคุณเป็นใคร จะทำอะไร เหอะ ตอนแกจะยุ่งกับผู้ชายคนอื่น ถามเขาหรือยังว่าเขามีเมียหรือเปล่า ฉันจะถามแบบนั้นทำไม พูดแบบนี้เป็นแฟนจ้านเป่ยเหรอ แต่ดูแล้วเหมือนยังเป็นนักเรียนอยู่เลย เพี้ย อ้า นี่ อ้ายเสี่ยวอ้าย ทำอะไร หยุดนะ เขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ และยังมาเห็นฉากนี้อีก อึ้ง พี่จ้านเป่ย ฉันกลัว ชาชิง ขอโทษนะ ฉันสอนเขาไม่ดีเอง เจ็บไหม ฉันไม่เป็นไร คนคนนี้คือ หลานสาวฉันเอง จ้านเป่ย ฉันคือ เงียบ เธอเข้าไปก่อน เดี๋ยวฉันไปเรียกหมอให้ ขอบคุณค่ะ อันยี่ พาเธอเข้าไป ถ้ากล้าทำอะไรเธอแล้วก็ เอ่อ ชาชิง ไม่ใช่หวันซู จ้านเป่ยมีผู้หญิงกี่คนกันแน่ มู่จ้านเป่ย นายมันเลว มานี่ ปล่อย ถ้าพนักงานไม่บอกฉันเรื่องนี้ เสี่ยวอ้าย คงจะเอาเขาตายละมั้ง ทำไมชอบหาเรื่องให้ฉัน เสี่ยวอ้าย ฉันช่วยเธอได้แค่นี้แหละ ไปไกลๆเลยนะไอ้เลว กินยาอะไรผิดเนี่ย ฉันควรสั่งสอนเธอสิ ไม่ใช่เธอมาด่าฉัน ปล่อยฉัน ฉันให้โอกาสเธออีกครั้ง ไปขอโทษซะ มู่จ้านเป่ย ฉันให้เธอเลือก หนึ่ง ปล่อยฉันไป สอง ฆ่าฉันซะ ขอโทษ ไม่มีวัน พี่ ชะ ฉันตบเธอ ฉันเกลียดนาย เสี่ยวอ้าย เป็นอะไร เดี๋ยวสิ รอฉันก่อน เสี่ยวอ้าย นี่เป็นความผิดเธอ เธอมีสิทธิ์อะไรมาเสียใจ ยิ่งไม่มีสิทธิ์มาทำสายตาแบบนี้กับฉัน ฉันผิดเองที่ตบเธอ แต่เธอไม่ยอมรับผิด เขาไม่ใช่เด็กแล้ว ทำอะไรต้องรับผิดชอบ ชาชิง ฉันมีอะไรจะถาม เชิญค่ะ อาจจะเข้าใจผิด พี่จ้านเป่ย เมื่อกี้เสี่ยวอ้ายทำไมถึงตบเธอ ฉันไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ ฉันแค่ถามว่าเขาเป็นใคร แล้วเขาก็มาตบฉัน ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยจริงๆ โอเค ฉันรู้แล้ว ขอโทษด้วยนะ หวังว่าเธอจะยกโทษให้เขา ฉันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยวหมอก็มา วันหลังฉันค่อยมาเยี่ยมนะ เสี่ยวอ้ายคิดว่าเขาเป็นกิ๊กฉันเหรอ ไอเด็กบ้า ไม่มีสมอง ก็ไม่ว่า แต่ก่อนจะทำอะไรมาถามฉันก่อนไหม เสี่ยวอ้าย วิ่งเร็วขนาดนี้จะให้ฉันเหนื่อยตายหรือไง เสี่ยวยี่ ฉันเจ็บ ไปคอนโดหลงวันค่ะ มู่จ้านเป่ยรังแกเธอเหรอ มู่จ้านเป่ยยังเป็นผู้ชายอยู่ไหม กล้าตบเธอเลยเหรอ เจ็บไหม เจ็บ เดี๋ยวตอนกลับบ้านฉันเอาน้ำแข็งประคบให้ ตบแรงขนาดนี้เลยเหรอ เลวจริงๆ ใครนินทาฉัน นี่ พูดสักคำสิ อืม เสี่ยวอ้าย เรามาคุยกันเรื่องบ้านมู่เถอะ เขามันเลว มีอะไรน่าพูด เธอมั่นใจได้ไงว่าคนนั้นเป็นกิ๊กเขา เธอคงไม่ไปด่าเขาต่อหน้าแบบนี้ใช่ไหม แน่นอน ถ้าไม่มีอะไรทำไมเขาไม่อธิบาย เธอจะไม่ชอบเขาแล้วเหรอ ฉัน ฉันจะตัดใจได้ยังไง ฉันรักเขามาตั้งแต่เด็ก แต่เขาไปมีผู้หญิงคนอื่น ฉันรับไม่ได้ แล้วก็หวันซูคนนั้นอีก พอแล้วพอแล้ว เราไม่คิดเรื่องนี้แล้ว ช่วงนี้เธอก็มาอยู่กับฉันก่อน อืม เสี่ยวอ้ายน่าจะไปที่บ้านอันยี่สินะ เดี๋ยวไปรับกลับดีกว่า มีภารกิจด่วน โอเค จะรีบไป บอกเสี่ยวอ้ายก่อนดีไหม ช่างเถอะ ตอนนี้เธอคงเกลียดฉันมาก หลายวันต่อมา มู่จ้านเป่ยจะไม่มารับฉันจริงหรอ เสี่ยวอ้าย ฉันรู้ว่าเธอต้องให้อภัยเขาแน่เลย ดูสิ รอเขามารับทุกวันเลยใช่ไหม ไม่ ถ้าเขาไม่มารับฉันด้วยตัวเอง ไม่มาอธิบาย ฉันจะไม่กลับไปเด็ดขาด เดี๋ยวเธอออกไปหาซื้อของขวัญกับฉันหน่อยสิ จะถึงวันเกิดคุณพ่อแล้ว ได้สิ เสี่ยวอ้าย เชื่อไหมมู่จ้านเป่ยจะมารับเธอสองสามวันนี่แหละ ไม่เชื่อ เธอนี่บื้อจริงๆ คุณมู่เขารักเธอจะตาย ถ้าเธอไม่ไปงานวันเกิดเขา เขาก็ต้องให้มู่จ้านเป่ยมาตามเธอไง ก็ใช่ แต่เขาก็มาแบบโดนบังคับ พอเถอะ อย่าพูดถึงเขา โอเค โอเค คุณหนูอยู่ไหม ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่กลับมาเลยค่ะ วันๆนอกจากคิดไปเรื่อยแล้ว ยังทำอะไรเป็นอีกไหม ไปหาเสี่ยวอ้าย ติ้งตอง ติ้งตอง ใครน่ะ พวกที่ชอบมาเร่งค่าน้ำค่าไฟนี่น่ารำคาญจริงๆ เคาะอยู่นั่นแหละ มู่ ใครอะเสี่ยวยี่ ทำไมยังไม่มา ขโมย ฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะ มู่จ้านเปย โตขนาดไหนแล้ว ทำอะไรทำไมไม่คิด แค่นี้จะเอามาจัดการคนร้ายเหรอ ใช่ ฉันไม่มีสมอง ใครจะเก่งเหมือนนายล่ะ หยุด อย่ามามีเรื่องตรงนี้เลย นอกใจและยังทำแบบนี้อีก จะเล่นไปถึงเมื่อไหร่ มันไม่ใช่แบบที่เธอคิด มาอธิบายตอนนี้ สายเกินไปหรือเปล่า ปล่อยฉันนะ อย่ามาแตะฉัน อ้า ปล่อย พรุ่งนี้ส่งของของเสี่ยวอ้ายกลับไป เอ่อ เฮ้อ ไปสักที ปล่อยฉัน อ้า นี่ อืม เกลียดฉันขนาดไหน ถึงได้ใช้สายตาแบบนี้มองฉัน ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไร แต่เรื่องนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆ กลับบ้านก่อน ฉันจะอธิบายให้ โอเคไหม เชอะ คาดเข็มขัดด้วย ฉันคาดเองได้ ครั้งนี้คงเสียใจจริงๆ อยากโดนหรือไง หลีกไป บังฉันดูทีวี กินขนมเยอะไม่ดีนะ ก็ดีสิ ฉันตายแล้ว นายจะได้ไปอยู่กับคนนั้น ทำอะไร ใครให้เธอแช่งตัวเองแบบนั้น ฉันกับชาชิงไม่ได้เป็นอะไรกัน เก็บคำพูดนั้นกลับไปเลยนะ เพิ่งจะมาอธิบายตอนนี้ ไม่สายไปหน่อยเหรอ ลุกขึ้น ตั้งใจฟังฉันนะ ชาชิงเป็นลูกสาวคนเดียวของบริษัทชา ถูกลักพาตัวไป สุดท้ายพ่อแม่เสียชีวิต มีเขารอดมาคนเดียว ฉันช่วยเขาไว้ เขาดูน่าสงสาร เลยพาเขามาอยู่ที่โรงแรมก่อน ครั้งที่แล้วฉันไปหาเขา ก็เพราะว่าอยากไปถามว่าจะทำยังไงต่อ แต่ไม่คิดว่าเธอจะตามฉันมา ยิ่งกว่านั้นคือเธอคิดมากไปเรื่อย ฉันจะบอกให้ว่าชาชิงกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกัน เพื่อนก็ไม่นับ โอเคไหม แล้วทำไมนายไม่อธิบายตั้งแต่แรก จะให้ฉันทำยังไงล่ะ เธอด่าฉันขนาดนั้น ปล่อยก็ฉันพูดความจริง อย่ามาจับฉัน ฉันจะจับแล้วทำไม โอ้ย เสี่ยวอ้ายฉันกับชาชิงไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆ ครั้งก่อนที่ฉันตบเธอ ฉันยอมรับว่านิสัยไม่ดี ขอโทษนะ หายโกรธฉันเถอะ ฉันไม่ดีเอง ทำให้เธอเสียใจ ร้องไห้เหรอ มู่จ้านเป่ย มีอะไร จะให้ฉันหายโกรธก็ได้ แต่ต้องตกลงกับฉันอย่างหนึ่ง พูดมาสิ คราวหลังตอนที่แนะนำฉัน ห้ามพูดว่าเป็นหลาน บอกว่าเป็นภรรยา ไม่ได้ คุณพ่อบอกว่าก่อนที่เธอจะเรียนจบ ห้ามประกาศเรื่องนี้ ถ้าบอกไปจะให้ลู่จิงยี่มาจีบเธอยังไงล่ะ หลังจากหย่า ชื่อเสียงเธอก็จะไม่ดี ถ้าคุณพ่อตกลงล่ะ งั้นฉันก็ตกลง คุณพ่อไม่ตกลงหรอก งั้นตามนี้ พรุ่งนี้ฉันพาเธอไปหาซื้อของขวัญ ฉันไม่ไป อยากไปก็ไปเอง ไม่ได้ ฉันให้เธอไปก็ต้องไป นาย ตอนกลางคืนอยากนอนด้วยกันไหม ไปก็ได้ ลู่จิ่งยี่ โอเคครับ ห้างสรรพสินค้า เดินมานานแล้ว เสี่ยวอ้ายก็ไม่ได้ซื้อของอะไรเลย ตั้งใจไม่ซื้อของ มู่จ้านเป่ยจะได้อยู่กับฉันนานๆ ที่ มู่จ้านเป่ย ทำไมวันนี้นายแปลกๆ ไม่ด่าไม่อะไรฉันเลย เสี่ยวอ้าย เสี่ยวอ้ายจริงด้วย บังเอิญจัง เข้ามาทำไม ไม่ได้จะมากินข้าวฟรีใช่ไหม ฉันจะให้มู่จ้านเป่ยป้อนข้าวให้ฉันอยู่เลย เธอก็ชอบมากินหม้อไฟร้านนี้เหรอ ใช่ ไม่คิดว่านายก็ชอบมาร้านนี้ เสี่ยวอ้าย ใครน่ะ ผมเป็นเพื่อนเสี่ยวอ้ายชื่อ ฉันให้เธอพูดหรือยัง เป็นคนบอกให้ฉันทำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ อย่าโมโหสิ เป็นเพื่อนในห้องฉันเอง ไม่ค่อยรู้เรื่อง อย่าโทษเขาเลย ตืดตืด ฮัลโหล อืม โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอะไรกัน จะไปแล้วเหรอ เสี่ยวอ้ายฉันมีธุระด่วนต้องไปก่อนนะ เธอชื่ออะไร ลู่จิ่งยี่ งั้นนายอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยวอ้าย และส่งเธอกลับบ้านด้วยนะ โอเคครับ ผู้ชายคนนี้เอาแต่ใจจริงๆ แต่เขาช่วยฉัน ยอมก็ได้ เสี่ยวอ้ายอย่าดื้อนะ บัตรนี้รูดได้เต็มที่ อะไรกัน จะไปแล้วเหรอ แสดงได้เนียนมากเลยนะเนี่ย เสี่ยวอ้าย ทำไมสีหน้าไม่ดีเลย ก็เขาชวนฉันมาซื้อของแท้ๆ ของยังไม่ได้เลย ทิ้งบัตรไว้และทิ้งฉันไปแบบนี้เนี่ยนะ เขาคงมีธุระสำคัญแหละ ไม่งั้นจะทิ้งเธอไว้ทำไม ฉันดูออกว่าเขาเป็นห่วงเธอมากนะ นั่นสิ เขาคงยุ่ง รีบๆกินแล้วพาฉันไปซื้อของ โอเค หวังว่าจะช่วยให้เธอมีความสุข มีโอกาสเป็นร้อยจะรอต่อไป ร้องเพลง คืนหน้าหนาวนี้ กินข้าวแล้วเหรอ ใช่ จะให้กลับมากินกับนายเหรอ ฉันตั้งใจทำแบบนี้ ดูสิ จะหึงไหม ดูมีความสุขดีนะ แน่นอน ลู่จิงยี่ดีกว่านายอีก ร่าเริงรู้ใจผู้หญิง หึงไหม ต้องหึงสิ เป็นสามีฉันนะ มีความสุขก็ดีแล้วล่ะ ไหนของขวัญ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อก็ไม่เห็นเป็นไร ทำไมต้องโมโหด้วย เชอะ โมโหอะไรเนี่ย ผู้หญิงนี่เอาใจยากจริงๆ เสี่ยวอ้ายเหมาะกับลู่จิงยี่สินะ คิดภาพ ก็เป็นไปตามแผน ฉันควรจะดีใจสิ ทำไมรู้สึกแปลกๆ ยังไงก็เถอะ เสี่ยวอ้ายอยู่กับฉันคงไม่มีความสุขหรอก มู่จ้านเป่ย คนโง่ คนโง่ ตอนซื้อก็เพราะรู้สึกเหมาะกับเขา ใช้เงินค่าขนมฉันไปเกือบครึ่ง คนโง่ ไม่สนใจเลย ฉันไปกับผู้ชายสองต่อสอง ก็ไม่อะไรเลยเหรอ เขาไม่รู้สึกอะไรกับฉันเหรอ ฮึ ไปอาบน้ำดีกว่า ทำไมยังไม่มาหาฉัน รู้ว่าฉันโมโห ก็ไม่คิดจะมาหาเลย นอน วันเกิดคุณพ่อ เหม่ออะไร ถ้าไม่ไปฉันไปแล้วนะ หยุด โมโหเหรอ นายทำอะไร